สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็พบเจอกันครับวันนี้นะครับเป็นวันอังคารครับที่ ยี่สิบเก้า นะครับของเดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับเมื่อวานครับตัวพรีวิวครับหน้าช่องครับก็ถือว่าพลาดเป้ากันอีกแล้วนะครับศึกกันโชซิอาของอิตาลีนะครับอูดิเนเซ่ครับเปิดบ้านนะครับเสมอกับทางด้านโบลุญญานะครับไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านโบลุญญาทีมเยือนนะครับก็กราบประทานโทษผู้ติดตามด้วยนะครับพลาดเป้ามาแล้วครับสองวันติดต่อเนื่องนะครับโอ้โหลุยกันใหม่ครับสายนักลงทุนครับอย่าไปหยองครับวันนี้ครับไปลุยกันที่ทางด้านศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบรองชนะเลิศครับเป็นทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจากอังกฤษนะครับเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมครับพบการมาเยือนของด้านเปแอสเชนะครับหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจากฝรั่งเศสครับคิกออฟในเวลาครับตีสองบ้านเราครับเรามาดูเส้นทางกันเข้ารอบกันนิดนึงครับของทั้งสองทีมครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลครับพวกเขาผ่านทางด้านลีมาดริดมาได้นะครับส่วนทางทีมเยือนครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับพวกเขาผ่านทางด้านแอสตันวิลล่าจากอังกฤษมาได้นะครับในส่วนผลงานเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมลีกนะครับอาร์เซนอลครับเปิดบ้านครับทำได้แค่เสมอทางด้านคริสตัลพาเลซครับไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงครับพวกเขานี่เปิดบ้านครับแพ้กับทางด้านนิสครับไปที่หนึ่งประตูต่อสามนั่นเองครับผลงานการเจอกันครับของทั้งสองทีมครับต้องย้อนไปในเกมการแข่งขันของรอบลีกนะครับก็อาร์เซนอลครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านปารีสไปได้ครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับความพร้อมของลงสนามวันนี้ครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับวันนี้จะไม่มีทางด้านโทมัสปาเต้นะครับติดโทษแบนนั่นเองครับขณะที่กาเบรียลเอซุสไคฮาเวตครับโทมิยาสุกาเบรียลมากันเยสจอร์จินโยนะครับล้วนบาดเจ็บทั้งนั้นเลยนะครับเกมด้านกลางวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านมิเกลเมริโน่ครับประสานงานกับทางด้านมาตินโอเดนการ์ดครับกับทางด้านดิแคนไลท์นะครับส่วนทางด้านสามประสานในแดนลุกครับวันนี้ก็ใช้งานทางด้านบูโยซาก้าครับเรโดทอสซานะครับรวมถึงทางด้านกาเบรียลมาเตเนลลี่นะครับเป็นตัวจบสกอร์นั่นเองครับส่วนทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงครับผู้มาเยือนครับวันนี้ค่อนข้างที่จะ full team นะครับก็ไม่มีปัญหานักเตะโทษแบนหรือว่าบาดเจ็บเลยนะครับส่วนในการจัดเซตผู้เล่นครับวันนี้ครับสามประสานหน้าลุกวันนี้ก็จะเป็นทางด้านเบลลี่บาโคล่าอุสมันเดมเปเล่ครับรวมถึงด้านคาวิซ่าคารัคเคเลียนะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับในแดนบนครับโดยมีทางด้านวิตินยาฟาเบียนหลุยครับรวมถึงทางด้านเจ้าเนเวสนะครับเป็นสามประสานครับแดนกลางครับคอยสนับสนุนอีกแรงหนึ่งครับเข้ามาสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายกันแล้วครับกับถ้วยใบใหญ่ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอาร์เซนอลวันนี้ครับใส่หนักใส่เต็มอย่างแน่นอนครับเพราะว่านะครับเป็นถ้วยใบเดียวนะครับที่หลงเหลืออยู่นะครับในการลุ้นแชมป์นั่นเองนะครับส่วนสถิติในการเจอปารีสนะครับห้าเกมที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่านะครับอาร์เซนอลนี่ยังไม่แพ้ปารีสเลยนะครับแสดงให้เห็นว่าทางด้านทีมเยือนครับปารีสนี่แพ้ทางทางด้านอาร์เซนอลพอสมควรอยู่นะครับถ้าไม่อยากเจอความกดดันในเลกที่สองครับอาร์เซนอลครับต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นครับเสมอกับแพ้นี่ครับไปเยือนปารีสครับในเลกสองนี่เจอความกดดันอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับผมมีเรื่องเชียร์ทางด้านครับปืนโตอาร์เซนอลครับจะพิชิตทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ในเลกแรกนะครับทางด้านผู้ติดตามท่านใดนะครับที่เชียร์ทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับเช่นเดิมครับอย่าลืมครับพิมพ์มาบอกที่ใต้คอมเมนต์ได้ครับ จากการวันนี้ครับขอท่านโชคดีมีชัยครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับ